โอเค ตอนนี้5 โมงกว่าแล้วนะครับ คุณแม่ รอเต้ยอยู่ที่บ้านที่ห้องที่หอนะครับ แล้วก็เดี๋ยวจะพาพี่แบงค์ไปเจอคุณแม่แผนเซอร์ไพรส์ก็คือว่า จะพาพี่แบงค์นั่งรถไปด้วยกันนี่แหละนะครับ แล้วก็เดี๋ยวบอกคุณแม่ว่า ตามหาพี่แบงค์เจอได้ยังไงนะครับ แล้วก็บอกว่า เอ๊ะพาใครมาหาหน้าอะไรเงี้ยได้เชื่อว่าครึ่งหนึ่งคุณแม่ก็เชื่อไปแล้วแหละว่ากำลังจะได้เจอลูกชาย ลูกชายก็ตื่นเต้นเหมือนกันนะครับ เดี๋ยวไปพบเจอกันเลยครับ ตื่นเต้นไหม
ตื่นเต้นครับ
<laughs> พร้อมหรือยัง
พร้อมแล้วพี่
โอเค ถ้าพร้อมแล้วก็ไป หาแม่กันดีกว่า
ขึ้นก่อนก็ได้พี่แบงค์ขึ้นก่อน ถอยตูดเข้าบ้านเนี่ย
ไม่ไกลกันเลยนะพี่
ใช่ ไม่ไกลเลย
ไม่น่าเชื่อนะครับว่าแม้จะเป็นเส้นทางที่คุ้นเคยในละแวกบ้านใกล้เคียง แต่พี่แบงค์และแม่ก็กลับไม่เคยพบหน้า และไม่เคยรู้ว่าจริงๆแล้วทั้งสองคนอยู่ใกล้กันเพียงแค่เส้นผมบังภูเขา
เนี่ยเหรอ ใช่ปะ
ใช่ใช่อันนี้แหละ เห็นไหม
นั่นไง รถมอไซค์แม่เนี่ย ถึงแล้วครับพี่แบงค์
พี่แบงค์ต้องก้มหัวก่อนนะ
ผมต้องก้มหัวลงเหรอ
ต้องหมอบหน่อย
เออ
หมอบหมอบหมอบไงพี่
รอแป๊บนึงนะพี่แบงค์นะ
รอแค่อึดใจเดียวเท่านั้นครับพี่แบงค์ คุณแม่ก็จะมายืนตรงหน้าแล้วนะครับ
เมื่อวานมาคุย
ค่ะ
เนาะแล้วก็ได้เบาะแสมาว่าลูกชื่อแบงค์
ค่ะ
แล้วก็ นามสกุล วงแก้ว
ค่ะ
มีเลขบัตรประจำตัวประชาชน
อืม
เต้ยก็ไปตามหา พอหลังจาก กดชื่อแล้ว ชื่อมันก็ไปขึ้นอยู่ที่บ้านเลขที่ หลังหนึ่ง
ค่ะ
เต้ยก็ลองตามไปหาผู้นำชุมชน ผู้นำชุมชนเขาก็บอกว่า อ๋อ บ้านเลขที่เนี้ยมันอยู่ในหมู่บ้านเอื้ออาทร
ค่ะ
ก็ไปหาปุ๊บ ไปเจอเหมือนนิติอะนะ เขาเป็นสำนักเคหะอะไรเงี้ยเต้ยก็ไปขอชื่อเขา
ค่ะ อ๋อค่ะ ค่ะ
บุคคลนี้อยู่ที่นี่ไหมอะไรเงี้ยปรากฏว่ามีชื่ออยู่จริง
ค่ะ
แต่ว่าเจ้าบ้านอะไม่ใช่เจ้าของบ้านหลังนี้
ค่ะ
เขาให้เบอร์โทรของเจ้าบ้านหลังนี้มา
ค่ะ
เต้ยก็เลยโทรไปหา ปรากฏว่าไม่ติด ก็เลยขอเขาขึ้นไปหาตึก
ค่ะ
ของบ้านเลขที่นี้ ก็ขึ้นไปถึงปุ๊บก็ ไม่มีใครอยู่
อืมไม่มีใครอยู่
บ้านหลังนั้น ล็อกกุญแจจากข้างนอก
ค่ะ
ก็ไม่รู้จะตามยังไง
ค่ะ
แม่เสียใจไหม
ไม่เสียใจค่ะแม่คิดว่าเป็นข่าวดีมากเลยนะคะเนี่ย
นั่นแหละ ก็พอดีมีคนข้างห้อง เขารู้จักเจ้าของห้อง
<chuckles> คุณเต้ยอะ <chuckles>
ถึงตอนนี้เชื่อว่าในใจลึกๆของแม่จิ๋ม ก็คงจะหวังและลุ้นที่จะได้เจอลูกอยู่เหมือนกันนะครับ
ก็เลยโทรหาคนชื่อรัฐ ตอนแรกเขาก็ไม่อยากจะเชื่ออะไรเงี้ยไม่เชื่อ
ค่ะ ค่ะ
ทางเพจตามหา
ค่ะ
แล้วทีนี้ ก็ได้ไปคุยกับเขา เจ้าตัวเขาก็ยอมมาหาเต้ย
เหรอคะ
ใช่
ค่ะ
เขาก็บอกว่า
ดีใจมากเลยค่ะ
จำแม่ได้อะไรเงี้ย
ค่ะดีใจมากเลยค่ะ
คิดถึงแม่เหมือนกัน
ค่ะ เป็นข่าวดีมากเลย
นี่ถ้าเจอเขาจะบอกเขาว่าไง
รักเขาค่ะถึงเขาตลอด อยากเจอเขามาก
คิดถึงใครคนนั้น อดีตที่ลืมไม่ลง จะนั่งจะนอนสุดจะปลง คิดถึงเธอไม่รู้อยู่ไหน
คิดถึง ก็ นานแล้วนะ
ครับ
ถามว่าวันแม่เราก็คิดถึงเขาเราก็นึกถึงเขาตลอด เพราะว่าเราก็ไม่ได้ไปไหว้แม่อยู่แล้วเพราะเราไม่มีแม่ไหว้ แล้วก็ ผ่านขับรถผ่านตรงนั้นก็จำซอยไม่ได้พี่ ก็นั่นแหละเลยไม่รู้เลยว่าจะไปตามหาที่ไหน
ต่างคนก็ต่างคิดถึง ต่างคนก็ต่างตามหา วันนี้ล่ะครับ จะเป็นวันที่ทั้งคู่ได้เจอหน้าและได้โอบกอดกันอีกครั้ง
เป็นข่าวดีมากเลย
นี่ถ้าเจอเขาจะบอกเขาว่าไง
รักเขาค่ะถึงเขาตลอด อยากเจอเขามาก
เดี๋ยวก็บอกเลยแล้วกัน
ค่ะ คุณเต้ยอย่าบอกนะว่าเขามากับคุณเต้ย
เขาอยู่ข้างใน
จริงเปล่า คุณเต้ย แม่ดีใจมากเลยค่ะ
เดี๋ยวไปหาที่ประตูนะ
ครั้งสุดท้ายที่จากกันเมื่อ 20 ปีก่อน กับตอนนี้ที่ลูกก็น่าจะโตเป็นหนุ่มแล้ว แต่รักจากแม่ก็ยังคงไม่เปลี่ยนแปลง และเฝ้ารอคอยที่จะได้เจอกันอีกครั้ง
คุณแม่รออยู่ครับ
<laughs> สวัสดีครับ จำผมได้ป่ะ
ปาฏิหาริย์แห่งรัก ที่พลัดพรา
โอ้ไม่เจอนานเลย
กนั้น อานุภาพบันดาลฝากกดฟ้า ได้
แม่คิดถึงหนูมากเลยลูก
ครับ เว้ยคิดถึงแม่เหมือนกันเป็นไงสบายดี
ครับ สบายดีเรื่อยๆลูก นี่น้องก็มีแม่มีน้องแล้วน้องก็อยากเจอหนู
อ๋อก็วันนั้นเห็นครั้งสุดท้ายก็ตอนนั้นอ่ะ
ใช่
ที่แม่ของอยู่
ใช่ น้องก็อยากเจอหนูเนี่ย
เป็นไงสบายดี
สบายดีเรื่อย
ไม่เจอนานเลย
ๆแล้วหนูเป็นไงมั่ง
ก็สบายดีแม่
แม่ดีใจมากเลยที่หนูมาหาแม่เนี่ย แม่คิดว่าหนูจะไม่มาหาแม่
มาอยู่แล้วแม่ผมตามหาแม่อยู่แล้วแต่ตามไม่เจอ
แม่ก็ตามหาหนูแต่ไม่เจอ
ไม่ต้องร้องแม่มาแล้วผมมาแล้ว
โอเคครับ
20 ปีที่พลัดพราก วันนี้ปาฏิหาริย์แห่งรักเกิดขึ้นแล้วนะครับ
เกณฑ์ฟ้าลิขิตมาอย่างนั้น ให้จากกันจะท้อไปใหญ่ปาฏิหาริย์หัวใจแห่งรัก จะหักกฎเกณฑ์แห่งฟ้า
คิดถึงอะเนาะ20 กว่าปี
ครับ
ใช่ถึงมาก
เปลี่ยนไปเยอะนะแม่
ผอมไหมแม่ผอมไหม
หอม
แม่ไม่ค่อยสบายไง
อ๋อเป็นอะไร
แม่เป็นความดันกับไอ้ไทรอยด์
อืม
ตอนนี้แม่ก็รักษาตัวอยู่
ผมมาตามหาแม่ที่เก่าแต่ผมจำไม่ได้
อ๋อที่กระทุ่มแบนน่ะเหรอลูก
ใช่ผมจำไม่ได้
อ๋อแม่มาเนี่ย8 ปีแล้วเนี่ยมาเนี่ยแม่กลับมาเนี่ย
อืม
ดีใจด้วยน
ดีใจดิ
ค
ะ
ดีใจค่ะ
รับขอบคุณพี่เต้
ครับผมครับยินดีมากๆครับ
ขอบคุณมากนะคะที่ให้เจอกันนะคะขอบคุณมากเลย
อยู่ใน8
ยินดี
เป็น
ปีแล้ว
มาก
ข่าวดีมากเลยเนี่ย
ๆ20 ปี
แล้วน้องอ่ะ
น้องก็อยู่กระทุ่มแบน
อ๋อเอาแล้วแม่
อยู่บ้านแฟนเขา
อ๋ออยู่ที่เก่าไง
อยู่นี่
อยู่
ที่เก่าที่แม่เคยทำงานใช่ปะ
ใช่ไหม
แถวแถวนั้นแหละลูก
อ๋อ
เพราะว่าน้องเขามีแฟนอยู่นู่นเขาก็เลยทำงานอยู่แถวนู้นแต่แม่เลี้ยงหลานลูกมานั่นแหละ
อ๋อผมก็มีลูกแล้วนะ
อ่าเหรอกี่ขวบแล้วลูก
จะ10 ขวบแล้ว
โอ้โตแล้วนี่อันนี้มันเพิ่งจะ6
โตแล้ว
ขวบเองปีเดียวกับหนูแหละปีวอก
มันก็มีลูกแล้ว
อ่า
โอ้21 20กว่าปีนะ
ใช่ มันก็ต้องมีเนาะถ้าหนูมีชีวิตดีก็ดีแม่ดีใจด้วยลูก
<chuckles> ดีนะ
เออดีใจด้วยลูก
โอ้กอดกันไม่หยุดเลย
ไม่ได้เจอ
โอเค งั้นปิดรายการให้เต้ยหน่อยบอกปิดฉากความพลัดพราก21 ปี
ว่ายังไง
ไม่
บอกพูดเลยพูดปิดรายการให้เต้ยหน่อย
แม่ดีใจมากเลยค่ะที่เจอลูก21 ปี
ครับ
ครั้งแรกกอดครั้งแรกใน21 ปีค่ะดีใจมากเลยค่ะ ขอบคุณมากเลยค่ะรายการอีเต้ยอีจันค่ะ
ครับผม
ขอบคุณมากจริงๆค่ะ
ขอบคุณครับ
ปิดฉากความพลัดพรากอ่ะพี่พูดปิดฉากความพลัดพราก21 ปี
ก็ผมดีใจเหมือนกันครับที่ได้เจอแม่เพราะว่าก็ตามหามา20กว่าปีเหมือนกัน วันนี้ได้เจอแล้วก็ดีใจด้วยครับขอบคุณเพจ นี้มากเลยครับ
ปิดฉากความพลัดพราก
ขอบคุณครับ
พูดปิดฉากความพลัดพราก
ยังไงอ่ะ
ปิดฉากไม่พูดตามเต้ยเนี่ย
ปิดฉากความพลัดพรากค่ะ
ปิดฉากความพลัดพรากครับ
21 ปี
21 ปี
21 ปี
อ่ะกอดกันอีกสักครั้ง
ค่ะ
หากได้พบจะกอดให้แสนนานเพราะแสนรักแสนห่วงเกินใคร อยากบอกว่าคิดถึงมากมาย สุดหัวใจ ที่มี
ไม่น่าเชื่อนะครับว่าแม้จะอยู่ในจังหวัดเดียวกัน แต่โชคชะตากลับปิดกั้น จนวันนี้มีโอกาสได้พบเจอกันแล้ว อีเต้ยอีจันยินดีกับปาฏิหาริย์แห่งรักครั้งนี้ด้วยจริงๆครับ
ปิดฉากความพลัดพรากเรียบร้อยนะครับ21 ปีแม่ลูกได้เจอกันละ2 วันแค่นั้นเองมีปาฏิหาริย์จริงๆด้วยนะครับ
นี่ก็แฟนผมก็ตื่นเต้นตามด้วยเพราะว่าผมกับแฟนเคย ตามหาแม่อยู่
แต่กี้ลูกชายก็เหมือนเขินๆแม่เนาะแต่ก็แมนๆถอดแมสกอดแม่เลย <laughs> ดีใจกับทั้งคู่ด้วยนะครับปิดฉากแฮปปี้
แฟนทำงานอยู่
จะรอคอยวันนี้ วันนี้ ที่เฝ้า คอย เกณฑ์ฟ้าลิขิตมาอย่างนั้น ให้จากกันจะท้อไปใหญ่ปาฏิหาริย์หัวใจแห่งรัก จะหักกฎเกณฑ์แห่งฟ้า